สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมตลาดนะคะ ตลาดสามวัด วันนี้มีโครงการนะคะ เป็นการเที่ยวตลาดนัดสามวัดเมื่อเสาร์ที่แล้วเนี่ย ทางทททนะคะนครนายกก็ไปจัดที่วัด จุฬาภรณ์ที่เป็นวัดอุโมงค์ไม้ไผ่นะคะ เรียบร้อยแล้วเป็นตลาดนัดชุมชน แล้วก็เสาร์นี้นะคะจะเป็นที่วัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ หรือวัด พรหมณีนะคะ ก็ มาเลือกซื้อตลาด เลือกซื้อสินค้าในตลาดนัดชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านเนี่ยแหละมาจำหน่ายสินค้าอยู่ภายในวัด แล้วก็เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อสินค้าได้แล้วครบ300 บาทนะคะ ก็นำไปแลก ของที่ระลึกนะคะ ตรงจุดประชาสัมพันธ์ ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าขาวม้า แล้วก็เป็นผ้าสีขาวนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่สำหรับ ไปวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมตลาดนัดก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยไปเลือกซื้อสินค้ากันนะคะ เดี๋ยวพามาดูตรงป้ายประชาสัมพันธ์เขานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น งานนะคะท่องเที่ยวสามวัดตลาดชุมชนนะคะ ซื้อสินค้า ภายในงานนะคะ ครบ300 บาทก็นำสลิปหรือว่าสินค้านะคะ ไปที่จุดประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะรับกระเป๋าหรือว่าเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เนี่ยกระเป๋าก็เป็นผ้าขาวม้าแบบนี้ แล้วก็ผ้าคลุมไหล่ก็จะเป็นผ้าสีขาวๆแบบนี้นะคะ ไปวัดได้นะคะ เห็นไหมคะเสาร์ที่แล้วเมื่อ3 พฤษภาไปวัดจุฬาภรณ์นะคะ แล้วก็เสาร์นี้คือ10 พฤษภาก็วัดพระมณีนะคะ วัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ แล้วใครที่พลาดโอกาสของสัปดาห์นี้ไปก็เหลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดท้ายก็คือวันที่ 17 พฤษภาไปเจอกันที่วัดมณีวงศ์นะคะ เป็นตลาดนัดชุมชนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวตลาดกันค่ะ ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่เป็นสินค้าชุมชน <laughs> ครบ300ลอตเตอรี่ มีลูกว่าด้วยอ่ะ เนี่ยลูกว่า ใครชอบลูกว่า เนี่ยโอ้โหสดๆใหม่ๆเลยอ่ะ อันนี้กินแล้วปากดำใช่ไหม เออ
ไม่ดำ
ดำไหมไม่ดำแล้วก็ มันรสชาติแบบออกเปรี้ยวๆฝาดๆเนี่ยเหรอ
ว่า
แต่ต้องผักพายใช่ไหม ผักพายที่เอาไปใส่ตำส้มตำอ่ะ
เรียกผักไปนะ
ผักพายที่ไปใส่อะไรนะ ผักกันจอง ผักกันจองที่เอาไปใส่ตำส้มตำอ่ะเอาไปลวกแล้วก็ใส่ตำส้มตำผักกันจองอันนี้ผักกูด อุ้ยผักกูด
ผมทำเป็นฝ่าย
น่าอร่อยมากเลยอ่ะ ยอดแบบ หวานหวานกรอบๆมัน ถูกกันมากเวลาที่เอาไปลวกแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิอ่ะผักกูดเนี่ยอร่อย นี่ฟักแมว ฟักแมวยอดอ่อนๆน่ากินมากเลย อันนี้ก็ขาอ่อนเหมือนกันโอ้ทำไมสีเขาสวยน่ากิน อ่อนๆเลยนะคะเนี่ยเอาไป ลวกกินกับน้ำพริก อันนี้มะม่วงแอปเปิลนะคะแอปเปิลเนาะ
สวยเลยเก็บใหม่
แล้วขายยังไงอะคะ
35 3 โล 100จ้ะ
อ๋อโลละ35 3 โล 100มะม่วงแอปเปิล นี่มีมะม่วงกวนด้วยนะมีแบบตกทรายกับไม่ตกทราย
จ้า
อันนี้กวนเองหรือรับมาคะกวนเองเนาะค่ะ
อร่อยค่ะ
กูดเขาทำไมงามจังเลยแล้วมีผักไอ้นี่ด้วยนะ เนี่ยผักหนามอ่ะ ผักหนามอ่ะไอ้ลวกกินกับน้ำพริกอ่ะ ผักกูดเขาน่ากินมาก ผักกูดกำใหญ่ๆเลยเนี่ย น่ากินมากเลยเนี่ยอร่อยด้วยนะเอาไปยำเอาไป ผัดน้ำมันหอยลวกกินกับน้ำพริกก็ได้อร่อยน่ารักเชียว อันนี้รสชาติ เปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวาน ถุงละ
50 บาท
50 บาท น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยลองไหม มะม่วงเยอะมากเลย ทั้งร้านราคา25 บาทก็คือโลละ25 บาท <laughs> มีอกล่องแล้วก็มะม่วงแก้วบ้าน นี่มีชะอมด้วยชะอมยอดอ่อนๆ ขนุน <laughs> ขนุนเนื้อแห้งๆเลย20 บาทขนุนน่าจะอร่อย
เรือแม่ยานาง ก็มีคน เอาแป้งมาโปะนะครับ มาแป้งมา ใส่แล้วก็ลูบเพื่อ โชคดี
ค่ะครั้งต่อไปนะคะ ตลาดนัดชุมชนของเราก็จะไปจัดครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ ที่วัดมณีวงศ์นะคะ ตลาดนัดใหญ่เลยแหละที่นู่นนะคะ ใครไม่ทันสัปดาห์นี้ก็เสาร์หน้านะคะ ไปเจอกันที่วัดมณีวงศ์ค่ะ ช็อปมาไม่ถึง300 ไม่ <laughs> เป็นไรละค่ะ มาแนะนำเฉยๆนะคะ นี่เนี่ยค่ะ ถ้าช็อปสินค้าในงานครบ300นะคะ ก็นำมาแสดงกับทาง บูธของเจ้าหน้าที่ได้เลย สแกนได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้ของที่ระลึกเป็นกระเป๋า
หรือเป็นผ้าคลุมไหล่
หรือก็ผ้าคลุมไหล่นี่ค่ะ เลือกเอานะคะ อยากได้กระเป๋าผ้าขาวม้าหรือว่าผ้าคลุมไหล่นะคะ นี่ผ้าขาวม้าเห็นไหมน่ารักมากๆเลย มีหลายสีด้วยนะคะ ก็ใส่ของกระจุกกระจิกได้
เกิดกดไลค์กดไลค์กดแชร์นะคะ เรามียาดม
อ๋อค่ะ
limited แจกฟรีด้วยค่ะยาดมสมุนไพร
กดไลค์กดแชร์เป็น เพจของททท.สำนักงานนครนายกนะคะ ได้ยาดมไปหนึ่งกระปุกหอมชื่นใจนะคะ โอเคค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มานะคะ มาเที่ยววัดมาไหว้หลวงพ่อปากแดง แล้วก็มาช่วยอุดหนุนตลาดนัดชุมชนเรานะคะแล้วได้กระเป๋าหรือว่าได้ผ้าพันคอสวยๆไปใช้ด้วยค่ะ มากันเยอะๆเลยนะคะ